ก็จะอยู่ในหัวข้อของการทำให้ ตัวส่วนไม่ติดกลนะคะ ตัวส่วนคือตัวไหน ตัวส่วนคือตัวข้างล่างเนี่ย ตัวเศษคือตัวข้างบนนะคะ นี่ตัวเศษ อันนี้ตัวส่วน การทำให้ตัวส่วนไม่ติดกล กรณีที่ 1 ในกรณีที่ตัวส่วนของเรามี พจน์เดียวนะคะ และตัวส่วนของเราเป็นกลที่2นะ วิธีการหลักการคือเราจะใช้หลักการนี้ นะคะ คือถ้าเราจับมันยกกำลัง2ได้เนี่ย มันก็จะหลุดเหลือ a นะคะถ้ากรณีที่ตัวส่วนติดกลตัวเดียว วิธีการก็คือให้นักเรียนเอาตัวส่วนนี่แหละ นะ เอาตัวเนี้ยคูณทั้งเศษและส่วน เห็นปะ สามารถคูณตัวนี้ทั้งเศษและส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ถ้าเราเอากลที่2ของ a คูณทั้งเศษทั้งส่วน ตัวบนคูณกันก็จะเป็น b คูณกับกลที่2ของ a นะคะ แล้วก็ข้างล่างกลที่2ของ a คูณกลที่2ของ a พอยกกำลัง2ก็หลุดละ a นะเรามาดูตัวอย่างข้อที่1นะคะ อันนี้ติดกลที่2ของ3ใช่ไหมวิธีการนักเรียนก็ทำไมคะ เอา กลที่2ของ3คูณทั้งเศษและส่วน ตัวเศษคูณกันก็ได้เป็น3กลที่2ของ3เวลานักเรียนเอาตัวเศษคูณกัน นักเรียนเอาค่าคงตัวคูณกันนะคะ อันนี้3คูณกับ1ก็ได้3ไม่ใช่เอา3เข้าไปคูณ3ข้างในไม่ได้นะคะ ค่าคงตัวคูณกับค่าคงตัว ข้างล่างก็จะกลายเป็น กลที่2ของ3แล้วก็ยกกำลัง2โดยสมบัติของกลมันจะหลุดออกมาเป็น3นะคะ แล้ว3กับ3ตัดกันไปเป็น1ก็ตอบอะไรคะกลที่2ของ3ต่อไปข้อที่2ติดกลที่2ของ3ใช่ไหมตัวส่วนนะ นักเรียนก็อะไรเลย คูณ กลที่2ของ3ทั้งเศษและส่วนเหมือนกัน ข้างบนก็กลายเป็น4อันนี้ก็กลายเป็น108คูณกับ3นะคะ ข้างล่างก็ทำไม เป็นกลที่2ของ3กำลัง2ก็ได้เป็น โอ้ยจริงๆข้อนี้นักเรียนใช้ การหารได้เลยนะเนี่ย ใช่ไหมเพราะว่ากลเท่ากันเอา108หารด้วย3ไปเลยอันนี้ง่ายกว่าเหลือเท่าไหร่ เหลือ36ใช่ไหมกลที่2 36ตอบ6 6 4 24เสร็จแล้ว โอเคนะคะต่อไปไปดูตัวอย่างที่21บ้าง อย่างนี้นักเรียนจะเห็นว่าทำไมพจน์นี้ติดกลที่2ของ3อันนี้ติดกลที่2ของ2อันนี้ติดกลที่2ของ6วิธีการก็ เอาตัวส่วนนะคูณ อันนี้ก็คูณด้วยอะไร คูณด้วยกลที่2ของ3เห็นไหมคะบวก8อันนี้ติดกลที่2ของ2ใช่ไหมเราก็เอากลที่2ของ2คูณนะคะลบ36อย่างนี้นะ พอคูณตัวเศษก็คูณกันถ้าอย่างเงี้ยนักเรียนเอา2เข้าไปคูณ3ได้นะคะหลักการคูณก็คือกลเท่ากันตัวในกลเท่ากันเลยตัวในกลคูณกันได้เลยก็จะกลายเป็นอะไร2 3เป็น6ข้างล่าง กลที่2ของ3คูณกลที่2ของ3ก็หลุดออกมาเป็น3 8อันนี้6ข้างล่างเหลือ2 36 6ข้างล่างเหลือ6ตัดกันเลยนะ3ตัด9ได้3 2ตัด8เหลือ4 6ตัด36ได้6นะคะเพราะนั้นก็จะเป็นเท่าไหร่3กลที่2ของ6 4กลที่2ของ6ลบ6กลที่2ของ6กลเท่ากัน บวกลบกันได้ดึงกลที่2ของ6ออกเหลือ3บวก4ลบ6ได้อะไร7ลบ6เหลือ1ใช่ไหม1คูณกลที่2ของ6ก็ตอบกลที่2ของ6นะคะอันนี้หัวข้อแรก นะ อันนี้กรณีตัวส่วนติดกลเพียงตัวเดียวนะคะ